สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับช่องพรานปอมวิถีไทบ้าน หากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮา มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ด แนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง พามาเฮ็ดเมนู อ่อมกบครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับกบเฮาสองตัว วัตถุดิบเฮาครับ ผักก็มีผักชี ผักอีเลิศ นี่ครับยอดผักไส้เฮา นี่ก็ใบแมงลักครับพี่น้อง ก็มี แข้งน้อยหนึ่งครับพี่น้อง ตำพริกกันก่อนครับพี่น้อง ตำบักพริกก่อน นี่ครับพี่น้องเราตำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็จะไปผัดกันเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันนะครับพี่น้อง อ่อมกบ แล้วเราก็ใส่กบครับพี่น้อง ต้องใส่น้ำหลายนะครับ เดี๋ยวสิใส่ผักอยู่ผักหลาย นี่ครับ สีสันเป็นไงพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยครับพี่น้อง รสดี อ๋อเดี๋ยวเค็ม ชูรส อ๋อใส่หลายแซ่บหลาย ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ น้ำปลาร้า อ๋อ หอมห่วยๆครับพี่น้อง อ่อมกบเฮา กบสองตัวครับ โอ้ ใส่ผักพี่น้องบัดนี้ ผักเฮาก็มีผัก เลิศเนาะครับ ใส่ลงไป ผักชีลาวครับ นี่ เขือพวงครับ อันนี้ยอดมะระ ใส่เบิดเลยครับพี่น้อง อืม โอ้ คักคัก ขมอำลำนะพี่น้อง <coughs> แมงลักไม่ใส่ที่หลังครับแมงลัก อยากให้มันขมแน่หน่อยก็ใส่ ดีปลาคอลงไปครับจักหน่อยเนาะ หวังว่าขมอำลำครับพี่น้องบัด โอ้นี่ตอนกบกบหลายครับ แซ่บแซ่บ ขั้นตอนจะใส่ข้าวคั่วจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพื่อความหอมนี่ จะเป็นอ่อม อำลำ มามาพี่น้องมากินนำกันครับ โอ้จะแซ่บครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่อมกบผักกระไรหอมๆครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับพรานปอมวิถีไทบ้านหากินแบบบ้านๆเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ